อานิสงส์คาถาพระปัจเจกโพธิ์ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม ในปัจจุบันนี้ภาวะทางเศรษฐกิจย่ำแย่ ตามบริษัทห้างร้านต่างๆ ต่างคนต่างก็บ่นกันพึมพำ ชาวบ้านหรือก็หนักใจ เมื่อพูดถึงเรื่องจน ก็ทำให้นึกถึงคาถาวิระทโย คาถาบทนี้มีความสำคัญมาก พวกเราทุกคนควรจะทำให้ได้เป็นพื้นฐานไว้ก่อน คาถาบทนี้ถ้าทำขึ้นน้อยๆ ถ้าเงินมันขาดมือจะชดใช้กันทัน ถ้าหากทำขึ้นเต็มอัตรา เงินจะเหลือใช้แต่ต้องทำเป็นสมาธินะ การทำสมาธินี่ไม่ต้องนั่งก็ได้ ถ้าว่างตอนไหนก็นึกว่ามันไปเรื่อย ขายของอยู่ ทำงานอยู่ พอว่างนิดก็ว่าไป เดินไป นึกขึ้นได้ก็ว่าไป คาถาวิระทโย นี้ใครทำเป็นสมาธิได้ ถ้าทำถึงอุปจารสมาธิ ตอนนี้เงินไม่ขาดตัวแน่ ถ้ามีความจำเป็นมากจริงๆ มักจะหาได้ทัน ถ้าเข้าถึงปฐมฌานตอนนี้ล่ะ ขังตัว ไม่ใช่พอใช้นะ เหลือใช้เลย แต่ต้องทำได้ตั้งแต่ปฐมฌานขึ้นไปนะ คาถาบทนี้มีคนใช้ได้ผลมาเยอะแล้ว คนที่ใช้ได้ผลคนแรกสุดก็คือ นายห้างขายยาตราใบโพธิ์ ที่ว่าเป็นคนแรก เพราะอะไร เพราะตอนนั้นหลวงพ่อปาน ท่านไปเรียนมาจากครูพึ่ง ซึ่งอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้มาจากพระธุดงค์องค์หนึ่ง และพระธุดงค์องค์นี้ท่านก็บอกว่าเป็นคาถาของพระปัจเจกพุทธเจ้า ตามปกติ ครูผึ้งท่านรักษาศีลอยู่แล้ว ก่อนที่พระธุดงค์จะไป ท่านได้ให้คาถาบทนี้ และบอกว่า ตอนเช้าทุกวันควรใส่บาตรทุกวัน ก่อนจะใส่บาตรก็ให้ว่าคาถาบทนี้หนึ่งจบ แล้ววิธีใส่บาตรมีอยู่สองอย่าง ถ้าไม่มีพระจะมาให้ ใช้ข้าวสารตักแทนก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราใช้สตางค์ใส่บาตรแทนก็ได้ เงินนั้นให้ใช้เป็นค่าอาหารมากน้อยตามกำลัง ไม่จำเป็นต้องไปรอพระมา ถ้าเห็นว่ามันมากพอสมควร ก็เอาไปถวายพระ บอกท่านว่าเป็นค่าอาหาร แล้วท่านจะนำไปใช้เป็นค่าอาหาร หรือเอาไปใช้ก่อสร้าง ก็เป็นเรื่องของท่าน แต่เรามีเจตนาเป็นค่าอาหารก็แล้วกัน เท่านั้นก็พอ แล้วท่านก็บอกอีกว่า ก่อนปลูกผัก ปลูกต้นไม้ หว่านข้าว ดำข้าว ก็ว่าคาถาบทนี้หนึ่งจบ ตามวิธีของท่าน เวลาบูชาพระกลางคืนให้ว่า3จบ หรือ5จบ หรือ7จบ หรือ9จบก็ได้ นอกนั้นก็ควรจะเจริญเป็นสมาธิ ถ้าเจริญเป็นสมาธิ แต่บูชาพระกับว่าตอนใส่บาตร ท่านบอกว่ามีสภาพเป็นเบี้ยต่อไส้ หมายความว่าถ้าจะหมดตัวจริงๆ ก็จะหาได้ทัน ฉันเคยโดนมาบ่อยๆ ในระยะต้นๆ โดนเองถึงรู้ แต่พอจวนตัวก็จะมีมาทุกครั้งไป ถ้าภาวนาให้จิตเป็นฌานจะมีผลมาก และมีวิธีการปฏิบัติเพื่อเจริญอีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าห้ามพูดนะ ถ้ารู้ว่าเงินเกิน เวลาที่เราบูชาพระด้วยคาถาบทนี้กี่จบ เวลาที่จะเก็บสตางค์ให้ถือสตางค์ไว้ แล้วยื่นลงไปในที่สำหรับเก็บ มือมันกำสตางค์อยู่ แล้วว่าคาถาบทนี้เท่านั้น จบ ว่าเสร็จแล้วปล่อยมือออก เป็นอันว่าใช้ได้ ทีนี้เวลาที่จะนำสตางค์ไปใช้ ท่านให้หยิบสตางค์อันนั้น แต่ว่าห้ามนับเงิน แล้วว่าคาถาตามจำนวนที่เราบูชาพระ ดึงเอาเงินนั้นออกมา ถ้าเกินกว่าจำนวนที่เราต้องการ เวลาที่เราจะเก็บ เราก็ว่าคาถาแบบนี้เหมือนกัน ถ้าทำแบบนี้ ท่านบอกว่าเงินจะขาดที่นั้นไม่ได้เลย ถ้าบางครั้งปริมาณเงินที่เราเก็บไว้ สมมุติว่าเป็นเงิน 1,000 บาท มันเป็นปึก เราดึงมาทั้งปึก 1,000 บาท แต่ปรากฏว่าเงินมันมีอีก ห้ามนำไปพูดกับคนอื่น ถ้าพูดเงินจะหด ท่านห้ามอวด อันนี้นายห้างประยง เคยไปเล่าให้ฟังเหมือนกัน ท่านทำได้ผลตามนี้ และทำได้เป็นคนแรก หลังจากขอเรียนจากหลวงพ่อปาน ต่อไปนี้เป็นประสบการณ์ของผู้ที่ปฏิบัติ ตามคำแนะนำของหลวงพ่อที่ได้รับผลในปัจจุบันนี้ ผู้ถาม หลวงพ่อครับ ผมก็คิดเรื่องการเรื่องงานเป็นประจำเลยครับ ทีนี้อยากถามว่ากรรมฐานบทไหนที่ทำให้ค้าขายดีครับ หลวงพ่อ อ๋อ ก็บทค้าขายราคาถูกสิ เขาขาย1 บาท เราขาย50 สตางค์ รับรองพรึบเดียวหมด บทนี้ดีมาก เพราะเมตตาบารมีไงล่ะ ผู้ถาม โอ้โห ตรงเปรียบเลยหลวงพ่อ หลวงพ่อ ยังมีอีกนะ ถ้าบทที่สองดีกว่านี้อีก จาคานุสติ แจกดะเลย ผู้ถาม หัวเราะ โอ้ บทนี้น่ากลัวจนแย่เลย หลวงพ่อ ไอ้เรื่องค้าขายดี มีคาถาตกอยู่บทหนึ่ง ผู้ถาม เดี๋ยวผมขอจดก่อนครับ หลวงพ่อ ไม่ต้องจดหรอก คาถามหาโต๊ะ มหาโต๊ะนี่สมัยนั้น บวชด้วยกัน มีโยมคนหนึ่ง แกหาบข้าวแกงมาขาย หาบไปตั้งแต่เช้า กลับมายามบ่ายมันก็ไม่หมด วันหนึ่ง มหาโต๊ะยืนล้างหน้าอยู่ที่หน้าต่าง แกก็บอก ท่านมหามีคาถาอะไรดีๆ ทำน้ำมนต์ให้ทีเถอะ จะได้ขายหมดเร็วๆ มหาโต๊ะ แกไม่ใช่นักคาถาอาคมกะเขานี่ ก็นึกไม่ออก แต่ไอ้นี่น่าจะดีว่ะ อนัตตา แกนึกในใจนะ แกไม่ได้บอก แกก็เอาน้ำล้างหน้าพรมๆ ยายนั่นแกก็กลับไป พอสายๆ แกก็กลับ ปรากฏว่าหมด ผู้ถาม อะไรหมดครับ หลวงพ่อ ของหมด ข้าวแกงหมด แต่หม้อยังอยู่ หาบยังอยู่ และคนหาบก็ยังอยู่ แหม นี่ต้องให้อธิบายให้ละเอียดเลยนะ ผู้ถามหัวเราะ คือสงสัยครับ หลวงพ่อ ก็เป็นอันว่าวันต่อมา โยมคนนั้นแกก็มาหาเรื่อยๆ แกก็สังเกตมหาโต๊ะ ในที่สุด มหาโต๊ะต้องทำน้ำมนต์ด้วยคาถาบทนี้ เอาไว้ที่บูชา แกก็ไปขายหมดทุกวัน ก็แปลกเหมือนกัน เพราะจิตตรงใช่ไหม อนัตตา นี่เขาแปลว่าสลายตัวไงล่ะ ผู้ถาม ลูกหลานเอาไปใช้ได้ไหมครับหลวงพ่อ หลวงพ่อ ปู่ย่าตายายก็ใช้ได้ ผู้ถาม หัวเราะ แล้วคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้าใช้ได้ไหมครับ หลวงพ่อ ความจริง คาถาพระปัจเจกพุทธเจ้าของเขาก็ดี เขาขายของ แล้วก็พรมตั้งแต่ตอนเช้า ถ้าตั้งร้านก็พรมหน้าร้านตั้งแต่เช้าตรู่ ตอนล้างหน้านั่นแหละ ทำตอนนั้น เอาน้ำล้าง เสกด้วยคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า เสกแล้วพอล้างหน้าเสร็จ ก็พรมตอนพรมก็ว่าไปด้วยนะ ผู้ถาม บางคนก็บอกว่า คาถา มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม ก็จะมีลาภมาก หลวงพ่อ มหาปุญโญเป็นคาถาเสก พระวัดพนัญเชิง เจ้าอาวาสวัดนั้น รูปร่างผอมดำ นั่งเสกด้วยคาถาบทนี้ 3 ปี ฉะนั้นวัดนั้นจึงมีลาภมาก แล้วต่อมาสมเด็จหรือใครก็ไม่ทราบ ถามว่าเสกด้วยคาถาอะไร ท่านบอกว่า เสกด้วยคาถามหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม แล้วท่านก็บอกให้ต่อด้วยคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า มีอยู่รายหนึ่ง ชื่อนายแจ่ม เปาเล้ง บ้านอยู่อำเภอดำเนินสะดวก แกเป็นคนจน ทำสวนอยู่ที่บางช้าง ปลูกพริกขายเป็นอาชีพ เพราะอาศัยความจนของแก จึงได้เป็นหนี้สินเขาอยู่ ตั้ง 20,000 นี่พูดถึงเงินในสมัยนั้นนะ เดี๋ยวนี้เป็นเงินเท่าไหร่ก็คิดกันดู ตาแจ่มจึงมาขอเรียนคาถาพระปัจเจกโพธิ์ เมื่อได้ไปแล้ว วันๆไม่ได้ทำอะไร นอกจากท่องแต่คาถาอย่างเดียว นั่งทำอยู่ทั้งวันทั้งคืน ข้างฝ่ายลูกเมียของตาแจ่มก็ดีแสนดี ไม่ยอมให้แกทำอะไรเหมือนกัน นอกจากท่องคาถา คาถาบทนี้เขาทำแล้วรวยนี่ต้องให้มันรวยให้ได้ ลูกเมียแกว่าอย่างนั้น ตาแจ่มแกคิดจะเอาอย่างนายประยงตั้งตรงจิตนั่นแหละ ทีนี้พอพริกออกดอกออกผลขึ้นมาจริงๆ ตาแจ่มก็คิดจะขายพริกละ ไอ้พริกของคนอื่นน่ะ งามสะพรั่งมีพริกเยอะแยะ มองดูหนาทึบไปหมด ส่วนพริกของตาแจ่มพิเศษกว่าเขา มียอดหงุกหงุกหงิกหงิก เม็ดก็บางตา มองดูโปร่งโปร่ง ดูท่าทางแล้ว เห็นจะขายได้ไม่กี่สตางค์ อีตอนเก็บนี่สิ คนอื่นเก็บพริกได้กองใหญ่เท่าไร ตาแจ่มก็เก็บได้กองโตเท่านั้น เห็นพริกบางๆ ยอดหงุกหงุกหงิกหงิกนั่นแหละ เขาเก็บได้เท่าไร ตาแจ่มก็เก็บได้เท่านั้น มาถึงตอนขาย เจ๊กชั่งของคนอื่นได้หนึ่งหาบ พอมาของตาแจ่มกลับเป็นสองหาบ ทั้งๆที่กองก็โตเท่ากัน เจ๊กหาว่าตาแจ่มโกง คิดว่าเอาทรายใส่เข้าไปในกองพริก เป็นการถ่วงน้ำหนัก เลยเอะอะโวยวายใหญ่ ปรากฏว่าเม็ดดินเม็ดทรายที่เจ๊กว่านั้นหาไม่ได้เลย เล่นเอาเจ๊กแปลกใจ แต่ก็ต้องซื้อไปตามนั้น พริกของคนอื่นเขาเก็บกัน 2-3 ครั้งก็หมดแล้ว ครั้งแรกมาก ครั้งที่สองได้มากหน่อย พอครั้งที่สามเก็บได้อีก เพียงเล็กน้อยเป็นอันว่าหมดกัน ต้องถอนต้นพริกทิ้ง แล้วปลูกกันใหม่ ส่วนพริกของตาแจ่มไม่เป็นอย่างนั้น ต้องลงมือเก็บกัน6 ครั้งถึงได้หมด พริกที่ได้แต่ละครั้งก็มีปริมาณเท่าๆกัน นี่ไอ้พริกใบหงุกๆหงิกๆนั่นแหละ เก็บกันซะ6 คราว ผลที่สุด พริกของตาแจ่มก็กลายเป็นของอัศจรรย์ แถมเจ๊กยังตีราคาให้สูงกว่าพริกของคนอื่นเสียอีก เพราะว่าเมื่อส่งไปแล้ว เป็นพริกที่มีค่า ทางโน้นเขาให้ราคาสูง ปีนั้นจึงใช้หนี้ 20,000 หลุดหมด แถมยังมีเงินเหลืออีกตั้ง 20,000 นี่เห็นไหม ถ้าหากว่าท่านภาวนาคาถาบทนี้อยู่เสมอ ท่านอาจจะรวยกว่านายแจ่มก็ได้นะ ต่อมามีผู้นำคาถาอนัตตาไปปฏิบัติ หลังจากที่หลวงพ่อแนะนำไปแล้ว เขาผู้นั้นได้เข้ามารายงานกับหลวงพ่อว่า หลวงพ่อครับ อนัตตาแจ๋วเลยครับ อัศจรรย์มาก ตอนบ่ายวันนี้ฟลุกมาก ของที่ผมขายฝรั่ง ซื้อคนเดียว 1,600 บาท ไม่เคยมีปรากฏเลยครับ หลวงพ่อ อาจารย์ทำยังไงล่ะ อาจารย์ใช้แบบไหน จึงมีผลตามลำดับ จะได้แจกจ่ายคนอื่นเขาบ้าง อาจารย์ อันดับแรกตักน้ำใส่แก้ว แล้วนำไปไว้หน้าพระพุทธรูปที่โต๊ะหมู่บูชา แล้วชุมนุมเทวดา ไหว้พระ บูชาพระ ตามหลวงพ่อกล่าวนำ มีมนต์อะไรก็สวดไป ของผมสวดยาวหน่อย เมื่อสวดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็อาราธนาบารมี พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย แล้วก็มาหลวงปู่ปาน แล้วมาหลวงพ่อ เสร็จแล้ว เช้าตื่นมาก็กราบแก้วน้ำ5 ครั้ง แล้วก็เอามาที่ห้องน้ำ แบ่งครึ่ง ครึ่งหนึ่งใส่ขันสำหรับล้างหน้า ก่อนจะแบ่ง ก็ตั้งจิตไว้ให้ดีว่า นะโม3จบ แล้วก็ว่าคาถานี้อีกครั้งหนึ่ง เท่าที่ใช้ก็ใช้คาถา มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม แล้วก็มาว่าคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า เมื่อว่าเสร็จแล้วก็บอก อนัตตาขายเกลี้ยง อีกครั้งหนึ่ง เราแบ่งมาแล้ว ก็ว่าคาถาวิระทะโย ไปแล้วก็พรมตู้อะไรต่างๆ แล้วก็ลงท้ายอนัตตา ขายเกลี้ยง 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 แม้แต่หน้าร้านก็พรมออกไปเลย ถ้าใครเดินมาถูกน้ำมนต์ปุ๊บ อยู่ไม่ได้ ต้องมาซื้อ อันนี้ได้ผลดีครับ หลวงพ่อ อ้าว จำได้ไหมล่ะ อันนี้ก็ดีมีประโยชน์นะ ควรจะนำไปใช้ทุกๆคนนะ ฉันบอกให้อาจารย์เขาไปทำ ท่านทำแล้วผลมันเกิดขึ้นทุกวัน อาจารย์ แล้วถ้าฟุกอะไรเป็นพิเศษแล้วก็ เวลาจุดธูปเทียน หรือพรมน้ำมนต์ มันจะมีขนลุกซู่ซ่า ถ้าสู้มากล่ะ มาแน่ หลวงพ่อ อ๋อ กำลังปีติสูง ใช่ เพราะซู่ซ่านี่เจ้าของมาแสดงให้ปรากฏ ถ้านึกถึงท่านจริง ท่านเข้ามาช่วยจริง ก็ถือว่าเป็นอาการของปีติ เมื่อสัมผัสแล้วทางจิตใจ ก็เกิดปีติ ความอิ่มใจ เกิดขึ้น ขนลุกซู่ซ่ามาก การแสดงออกตามอาจารย์พูดนะถูก ถ้าหากว่าสัมผัสน้อย ก็มีผลน้อยหน่อย แต่ก็ดีกว่าปกติ สัมผัสมากก็มีผลมากหน่อย ปัจจุบันทันด่วน อันนี้ถูกต้อง ถ้าทำขึ้นหนักจริงๆนะ ถ้าขายของเป็นน้ำหนัก น้ำหนักจะสูงขึ้น แล้วก็ไม่สูง แต่ของเราเอาไปขายคนอื่นต่อ ก็สูง นี่เขาทำมาแล้วนะ คนที่ไทรย้อยแกขายข้าว ไปซื้อข้าวมาวันนี้ พรุ่งนี้จะเอาไปขึ้นโรงสี แกก็พรมน้ำมนต์ก่อน พอถึงบ้านก็พรมน้ำมนต์หน่อย พอขึ้นโรงสี ปรากฏว่าน้ำหนักสูง ถ้าหากว่าของที่เก็บไว้ในปี๊บ ในถุง ในอะไรก็ตาม จะมีปริมาณสูง เมื่อก่อนหลวงพ่อท่านบอกว่า เมื่อก่อนหลวงพ่อปานท่านบอก เอาข้าวใส่ยุ้งฉาง ให้เรียบร้อย ตวงให้ดี แล้วนับให้ดี ทำมาจนกว่าจะถึงฤดู ออกมาใช้ มาขาย แล้วตวงมัน จะมากทุกคราว จำเอาไว้นะ ถ้าปฏิบัติทุกคนจะไม่จน ฉันอยากให้ทุกคนรวย ฉันจะได้รวยด้วย พระแช่งให้ชาวบ้านจนก็ซวย พระไม่มีกินนะสิ คาถาเงินล้าน ตั้งนะโมสามจบ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ คาถาปัดอุปสรรค พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม คาถาเงินแสน มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม คาถาลาภไม่ขาดสาย มิเตพาหุหะติ คาถาเงินล้าน พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม คาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า สัมปติจฉามิ คาถาเร่งลาภให้ได้เร็วขึ้น เพ็งเพ็งพาพาหาหาฤาฤา บูชาเก้าจบ ตัวคาถาต้องว่าทั้งหมด พระราชพรหมยาน วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี